องค์การบริหารส่วนตำบลวัดโบสถ์เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดกลาง แบ่งการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากรโดยประมาณ สี่พันเก้าร้อย คน
ปัจจุบันมีนายมนูญ หอมสุวรรณ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัดโบสถ์
ชมรมผู้สูงอายุตำบลวัดโบสถ์ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นสาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีนายทองปลิวหอมสุวรรณ เป็นประธานชมรมคนแรก และได้รับการรับรองให้เป็นองค์กรสวัสดิการชุมชน เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ปัจจุบันประธานชมรมได้แก่ นางพิรุณ วงศ์บัณฑิต
ซึ่งมีคณะทำงานฝ่ายต่างๆ รวมทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลวัดโบสถ์วิชาลัย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนตำบลวัดโบสถ์ ชมรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวัดโบสถ์ รวมทั้งประธานสาขาสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดสุพรรณบุรี พันเอกอภิรัตน์นาคสิงห์เป็นที่ปรึกษา โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลวัดโบสถ์วิชาลัย เริ่มเปิดการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ ห้องประชุมเวฬุวันปัญญาวัฒน์ วัดไผ่เดี่ยว มีนักเรียน ห้าสิบห้า คนจาก สิบเอ็ด หมู่บ้าน บริหารงานโดย นางพิรุณวงศ์บัณฑิต ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุวัดโบสถ์วิชาลัย และคณะกรรมการ สี่ ฝ่าย ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สมัครสมานสามัคคี สุขภาพดีมีความสุข ตามวิถีวัฒนธรรมไทย โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลวัดโบสถ์วิชาลัย เป็นโรงเรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการศึกษา การพัฒนาทักษะ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โดยกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุ จะเป็นเรื่องที่ผู้สูงอายุสนใจ และมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ช่วยเพิ่มพูนความรู้ ทักษะชีวิตที่จำเป็น โดยมีวิทยากรจิตอาสา เช่น ข้าราชการบำนาญ ปราชญ์ชาวบ้าน และผู้ทรงคุณวุฒิ มาดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน ก็เป็นพื้นที่ที่ผู้สูงอายุจะได้แสดงศักยภาพ โดยการถ่ายทอดภูมิความรู้ ประสบการณ์ที่สั่งสมแก่บุคคลอื่น เพื่อสืบสานภูมิปัญญาให้คงคุณค่าคู่ชุมชน ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติ และผู้มีจิตศรัทธา โรงเรียนผู้สูงอายุวัดโบสถ์วิชาลัย ได้พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน จากกระทรวงพัฒนาสังคมและคุณภาพของมนุษย์ นำมาบูรณาการกับบริบทท้องถิ่น เพื่อมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ให้ครอบคลุมทั้ง สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านสิ่งแวดล้อม โดยมีจุดเน้นคือให้ผู้เรียนมีความสุข โดยมีรายวิชาดังนี้ หนึ่ง วิชาสุขภาวะ เน้นให้ผู้เรียนปรับตัวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ และดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต สอง วิชาพุทธศาสตร์ เน้นในเรื่องการปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ โดยได้รับความอนุเคราะห์จากพุทธสมาคม ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีมาให้ความรู้ สาม วิชาพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย เน้นให้ผู้เรียนรู้กฎหมายเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของผู้สูงอายุ สี่ วิชาศิลปะดนตรี มุ่งส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างความสุขด้วยศิลปะและการร้องรำทำเพลง ห้า วิชาเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อให้ผู้เรียนมีแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถบูรณาการได้ตามบริบทของท้องถิ่น หก กิจกรรมตามอัธยาศัย เน้นให้ผู้เรียนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และส่งเสริมทักษะด้านอาชีพ เจ็ด กิจกรรมจิตอาสา ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ดูแลเยี่ยมเยียนเพื่อนผู้สูงอายุด้วยกัน แปด กิจกรรมทัศนศึกษา เป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับผู้สูงอายุ ได้สัมผัสบรรยากาศภายนอก เพื่อสุขภาพจิตที่ดี และเกิดความสามัคคีกันในหมู่คณะ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลวัดโบสถ์วิชาลัย มีผู้นำที่ทุ่มเท เสียสละ และมีความมุ่งมั่น ที่จะสร้างสรรค์กิจกรรมที่เป็นประโยชน์อย่างสูงสุดต่อผู้สูงอายุ โดยมีการกำหนดเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจน ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย มีเครือข่ายทางชุมชนที่เข้มแข็ง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐเป็นอย่างดี ซึ่งทั้งหมดนี้จะเห็นได้ว่าผลของความสำเร็จของโรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลวัดโบสถ์วิชาลัย มีมาแล้วถึง สาม รุ่น ซึ่งมีผู้สูงอายุได้ออกมาร่วมกันทำกิจกรรม เพื่อเป็นการผ่อนคลาย ได้ความรู้ไปปรับใช้ มีสุขภาพกายและจิตใจที่แข็งแรง ได้มิตรภาพใหม่ๆ รอยยิ้มเสียงหัวเราะ และความสนุกสนานของกิจกรรม นำมาซึ่งความสุขและความภาคภูมิใจของผู้สูงวัยที่ได้รับการเอาใจใส่ และได้รับการเชิดชู ให้เป็นบุคคลที่มีคุณค่าในสังคม ดังคำขวัญที่ว่า อยู่อย่างมีคุณค่า ชราอย่างมีคุณภาพ